หลังจากนี้ต่อไปเนี่ยประเทศไหนๆก็ไม่สามารถที่จะจัดงานสงกรานต์เฟสติวัลได้แล้วนะครับ ตอนนี้ใกล้จะเป็นของไทยแต่เพียงประเทศเดียวแล้ว เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังจดลิขสิทธิ์สงกรานต์เฟสติวัลครับ แบบว่าห้ามประเทศอื่นใช้เลยถ้าหากว่าจะใช้เนี่ยก็ต้องขออนุญาตก่อนอย่างเช่นประเทศข้างๆแบบนี้นะ หรือถ้าแบบว่าอยากจะจัดกันจริงๆนี่ก็จะต้องอาจจะเรียกว่าเป็นประเพณีเล่นน้ำอะไรเฉยๆนะครับ ไม่สามารถที่จะมาทำแบบประเทศไทยได้แล้ว เพราะว่าช่วงหลังๆนี่ก็เห็นนะว่าหลายๆประเทศนี่ที่เขาจัดแนวงานสงกรานต์กันเนี่ยอาก็ใช้ชื่อเดียวกันกับประเทศไทยด้วย แต่ประเทศที่น่าจะโวยวายมากที่สุดก็น่าจะเป็นเขมรนะ เพราะว่าเขาก็จัดเลียนแบบประเทศไทยมาได้หลายปีแล้ว แต่มันก็คงจะจบในเร็วๆนี้แหละ เพราะว่าไม่น่าจะใช้ได้หรอกครับ ติดลิขสิทธิ์ โดยที่คณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาตินะครับ เขาก็บอกว่าประเทศเราเนี่ยนะกำลังจัดทรัพย์สินทางปัญญาหรือว่า ไอ พี เนี่ยจดลิขสิทธิ์สงกรานต์เฟสติวัล ประเทศอื่นไม่สามารถนำไปใช้ได้เลย ถ้าจะใช้ต้องขออนุญาตก่อน แต่เราจะอนุญาตไหมล่ะ ก็อาจจะนะ เพราะว่าประเทศเราก็ใจดีครับ ทีเนี้ยเขาก็เร่งขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์สู่ชุมชนเพื่อที่จะเพิ่มรายได้ เดอะมอลล์เนี่ยเขาก็หนุนแก้กฎนะ ตันไทยสู่เมืองที่ไม่หลับไหลครับ นางชฎาทิพย์จูตระกูลเขาเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทสยามพิวัน แล้วก็เป็นกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติด้วย เขาก็กล่าวในงาน Daily New Talk นะ บอกว่า ตอนนี้คณะทำงานเนี่ยเขากำลังเร่งขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็ร่วมที่จะทำให้ประเพณีไทยก้าวสู่การเป็น festival ในระดับโลก พร้อมจะทำให้ประเทศไทยติดอันดับ top สิบ ของ festival ระดับโลกด้วย ซึ่งที่จริงก็ดูเหมือนกับว่าจะติดไปแล้วนี่ เพราะว่าล่าสุดนี้ประเทศไทยก็ได้มาหลายรางวัลเลยครับ ทั้งรางวัลเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณี อาหาร วัฒนธรรมท้องถิ่นแหล่งท่องเที่ยว เมืองที่สงบสุขอะไรเนี่ยคือรางวัลไทยเยอะมากนะครับ ทีนี้ช่วงที่ผ่านมา ทางภาคเอกชนเขาก็ได้ร่วมมือทำให้เทศกาลเขาดาวที่จัดขึ้นในประเทศไทยกลายเป็นงานใหญ่ติดอันดับหนึ่งในห้าของโลกได้สำเร็จมาแล้ว ก็คือหน่วยงานนี้แหละ ประเทศไทยเมืองท่องเที่ยวทีนี้พอมีการจัดงานเทศกาลต่างๆอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นการเชิญชวนในระดับโลกครับ ที่จริงก็ดังในหลายๆอย่างนั่นแหละขนาดโรงพยาบาลไทยยังติดอันดับหกของเอเชียเลย ในขณะเดียวกันครับคณะทำงานเขาก็ได้ผลักดันซอฟต์พาวเวอร์เป็นวาระแห่งชาติก็ร่วมสร้างรายได้ให้แก่ประเทศพร้อมการทำซอฟต์พาวเวอร์ลงไปถึงชุมชนหมู่บ้านในทั่วประเทศ ก็เป็นแบบว่าจะทำให้สิ่งที่มีคุณค่าในแต่ละชุมชนน่ะ คล้ายๆกับ ของดีเมืองชัยภูมิของดีเมืองตรังของดีเมืองเชียงใหม่อะไรแบบเนี้ยนะเขาก็จะผลักดันให้มันโด่งดังยิ่งขึ้นไปอีก เพราะว่าช่วงหลังๆมานี้ดูเหมือนจะกร่อยๆนะพวกแนวสินค้าโอท็อปอะไรเนี่ยก็ดีเหมือนกันครับที่จะผลักดันเรื่องนี้จะได้สร้างรายได้ไปแบบตลอดทั้งปีกันเลยถ้ามีของดีประจำท้องถิ่นกันแล้ว แต่ทีนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะ เพราะว่าโดยรวมแล้วประเทศไทยเราเนี่ยมีการจัดกิจกรรมต่างๆ ปีหนึ่งนะประมาณ สามหมื่น กิจกรรมนะครับ ที่ผ่านมานี่ก็ยังไม่มีการแบบว่าเจาะลึกไปในประเด็นไหนสักประเด็นหนึ่งเลย เพราะว่ามันมันเยอะจริงๆอ่ะ ก็เอาแต่อะไรที่มันเป็นหลักๆอย่างสงกรานต์ปีใหม่อะไรแบบนี้ลอยกระทง แต่เขาก็บอกมาแล้วว่าเขาจะพยายามทำนะ เพราะงั้นก็อ่ะก็ให้กำลังใจเขาครับ ทีนี้ก็ยังมีการทำหลักสูตรฝึกอบรมยกระดับทักษะของผู้ที่จัดงานเทศกาลด้วยอ่ะมีแบบนี้แล้วนะที่ญี่ปุ่นเขาก็มีเหมือนกัน เขาก็จะร่วมมือกับภาคเอกชนแล้วก็จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ร่วมบ่มเพาะบุคลากรให้มีความรู้ครอบคลุมทุกด้าน ตอนนี้ก็ได้รับความสนใจสูงมากเลย มีผู้สมัครสนใจนะ ประมาณ สามหมื่น คนแล้วตั้งแต่เริ่มเปิดนะ บางคนอาจสงสัยว่าเอ๊ะมันเยอะตรงไหนนะแค่ สามหมื่น คนเอง เขาเพิ่งเริ่มเปิดใจเย็นๆ ทีนี้เขาก็จะมีการผลักดันทำให้ประเทศไทยมีการทำทรัพย์สินทางปัญญา หรือว่า ไอ พี เนี่ย โดยทำให้รัฐบาลไทยแล้วก็ประชาชนชาวบ้านทั่วไปนะครับ ใครก็ตามที่มีความคิดสร้างสรรค์นะ มีหัว create หน่อยเนี่ย สามารถที่จะสร้าง ไอ พี ร่วมจดลิขสิทธิ์ได้อะอย่างเช่น เทศกาลสงกรานต์นะ อันนี้ยกตัวอย่างนะ แล้วทีนี้คุณแบบว่าเฮ้ยมีหัวสร้างสรรค์แบบว่าเทศกาลสงกรานต์มันน่าจะมีอะไรในแนวนี้ด้วยอย่างเช่นอ่ะมีการทำลูกโป่งรูปร่างหมูเด้งอ่าอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ก็นำไปเสนอเขาเขาก็จะนำไปจดลิขสิทธิ์ด้วยเลยครับ ก็ถือเป็นโอกาสอันดีเลยอะทีนี้ทางเขมรอะไรเขาก็ไม่สามารถที่จะเอาไปก๊อปปี้แบบนี้ได้แล้วนะ คือเราทำทีเดียวจดทีเดียวให้มันแบบรวบรัดไปเลยครบทุกสิ่งไปเลย เหมือนอย่างที่เขมรเขาเคยคิดจะทำนะที่ว่าจดลิขสิทธิ์งานแต่งงานแบบเขมรแต่ว่าสอดแทรกชุดไทยลงไปในชุดงานแต่งงานเขาด้วยอะถ้าสมมุติว่าเขาจดแบบนั้นได้สำเร็จนะก็คือเขาเคลมไปเรียบร้อยแล้ว เราก็เลยต้องละเอียดหน่อย ถ้าจะจดเทศกาลสงกรานต์ก็ต้องใส่รายละเอียดทั้งหมดที่พอจะเป็นไปได้ว่ามันมีอะไรในนี้บ้าง ทีนี้แหละครับ ถ้าเกิดว่าจดสำเร็จขึ้นมาสงกรานต์เฟสติวัลประเทศอื่นนำไปใช้ไม่ได้ ถ้าจะใช้ต้องซื้อจากรัฐบาลไทยเท่านั้น ตามที่ทางรัฐบาลเขาได้วางรูปแบบไว้ โดยที่ทางเดอะมอลล์เนี่ยเขาหนุนไทยครับ อยากจะให้เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวให้มากที่สุดนะ คุณสุภลักษณ์อัมพุชเขาเป็นประธานกรรมการบริหารของเดอะมอลล์กรุ๊ปครับ เขาบอกว่าการขับเคลื่อนภาคธุรกิจท่องเที่ยวของไทยเนี่ย เพื่อที่จะทำให้ไทยก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวในภูมิภาค โดยยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์สามารถร่วมสนับสนุนได้ทั้งปรับแก้ไข เรื่องภาษีแรงงานและกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้อง พยายามทำให้ทุกอย่างมีความสะดวกมากที่สุดอ่ะประชาชนจะได้มีส่วนร่วมมากขึ้นและในการออกแบบ เขาบอกว่าถ้าหากไปที่เมืองดูไบนะที่เป็นเมืองแนวแนวทะเลทราย เขาสามารถสร้างประเทศสำเร็จได้ภายในเวลา สิบห้า ปีเท่านั้น ส่วนสิงคโปร์ที่มีประชากรประมาณ ห้า ล้านคนเนี่ยเขาสามารถสร้างประเทศสู่การเป็นแนวการบินในภูมิภาคนี้ได้ ในเมื่อเขาทำได้เราก็ต้องทำได้อ่าเขาก็มีนโยบายมาอย่างนั้น ประเทศเราเนี่ยควรที่จะวางนโยบายให้ประเทศก้าวสู่จุดศูนย์กลางต่างๆ ทั้งศูนย์กลาง Infrastructure Hub Logistics อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยนะ ประเทศไทยรองรับนักท่องเที่ยวได้ หกสิบ ล้านคนครับ ส่วนสิงคโปร์น่ะเขารองรับได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคนแล้วนะ ขนาดเขาเป็นประเทศเล็กๆเอง อย่าไปยอมเขาแบบนี้ แต่ก็มีหลายๆคนเขาแย้งมานะว่ารับนักท่องเที่ยวได้ หกสิบ ล้านคนเนี่ย รวมพม่าเข้าไปหรือยังนะที่เข้ามาอยู่อาจจะเหลือที่ให้นักท่องเที่ยวอีกสักประมาณ สอง ล้านคนประมาณนี้ก็เป็นได้ ทีนี้ก็มีหลายๆคนเขาสนใจเขาก็อยากจะร่วมออกแบบนั่นแหละ อ่า อย่างคนแรกนี้เขาบอกว่า จดทะเบียนสงกรานต์กับหน่วยงานไหนหรอ ถ้าจดทะเบียนแล้วเนี่ยสามารถบังคับใช้แล้วควบคุมอะไรได้บ้าง หวังว่าคงจะทำได้จริง ไม่มีการแบบว่าอ้างสิทธิ์จากชนเผ่าลัทธิกำแพงอีก ไม่รู้หมายถึงใครเหมือนกัน อีกคนก็บอกว่าควรจะจดทุกเรื่องที่เป็นเราแท้ๆเลยไม่งั้นข้างบ้านเจ้าเล่ห์มันก็เคลมอยู่นั่นล่ะ คนต่อมาเขาก็บอกว่าเดินเรื่องช้ามาก แต่ก็ยังดีนะที่เดิน แต่อย่าลืมคนไทยประชาชนกันเองที่ว่าช่วยกันป้องกันน่ะ ปกป้องมาเป็นแรมปีแล้วแต่รัฐเพิ่งจะเริ่มทำปะโท ปล่อยให้คนไทยบวกกับข้างบ้านมานานแรมปีแบบนี้เหนื่อยมากๆเลย รัฐไม่เห็นจะช่วยทำอะไรเลย ก็ยังดีนะที่เริ่มทำบ้างแล้วล่ะถึงจะช้าหน่อยแต่ก็ยังทำนั่นแหละ แต่จงจำไว้นะรัฐไทย ความสัมพันธ์มีแค่รัฐของไทยเท่านั้นที่กังวล แต่ในภาคประชาชนกับประเทศข้างบ้านทั้งหลายเนี่ยเขาไม่เคยสนใจเรื่องนี้เลย แม้ว่ารัฐของเขาเองก็ยังไม่สนใจกับเรื่องความรู้สึกความสัมพันธ์ เขาไม่สนอะไรทั้งนั้นแล้วเราล่ะทำไมต้องสนขนาดนั้น อ่ะก็ประมาณนี้ครับ ก็สู้ๆกันไปสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ